สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้จัดเต็มให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นข่าวแรกในเช้าวันนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของเรื่องราวของแมนซิตี้นะครับคงไม่พ้นเรื่องราวของความยอดเยี่ยมในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรวมถึงตอนนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็กลับมาแข่งขันนะครับซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยได้ออกมาเกริ่นก่อนหน้านี้แล้วนะว่าเขาเองเนี่ยเน้นที่พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับนัดที่สิบสองจากสามสิบแปดนัดนะครับมีดังนี้นะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับจะลงเล่นในคืนวันศุกร์คืนนี้นะครับเวลาประมาณตีสามนะครับ ก็ลีดเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็สตาร์ทในวันเสาร์นะครับหนึ่งทุ่มครึ่ง วูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับนิวคาสเซิลเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับจบจากคู่นี้ดูเอเวอร์ตัน อาจดวลกับเชลซีต่อเวลาประมาณตีสามนะครับก็จะจบการแข่งขันโปรแกรมวันเสาร์อย่างเป็นทางการนะครับวันอาทิตย์นะครับโปรแกรมวันอาทิตย์เนี่ยเริ่มหนึ่งทุ่มนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคริสตัลพาเลซเจอกับสเปอร์นะครับฟูลแลมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับห้าทุ่มครึ่ง เลสเตอร์ซิตี้เจอกับไบรตันตีสองสิบห้านาทีนะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลเจอกับเบอร์สลีย์นะครับตีสองสิบห้านาทีเหมือนกันนะครับก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันนะครับพรีเมียร์ลีกในนัดที่สิบสองทุกคู่ตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอันดับตารางคะแนนบ้างนะครับผมจะโฟกัสที่แมนซิตี้แล้วนะก็ดูจากตารางคะแนนนะครับสเปอร์นะครับอันดับหนึ่งนะครับเท่ากับลิเวอร์พูลแต้มเท่ากันยี่สิบสี่คะแนนนะครับและตามมาด้วยเชลซีอันดับสามนะครับยี่สิบสองคะแนนนะครับเลสเตอร์ซิตี้อันดับสี่ ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับเซาท์แฮมป์ตันอันดับห้า ยี่สิบคะแนนนะครับอันดับหกอันดับเจ็ดเจอกันคืนนี้นะครับแมนยูมีสิบเก้าแต้มซิตี้มีสิบแปดแต้มทีนี้ในกรณีที่ซิตี้นะครับเก็บสามแต้มเหนือแมนยูนะครับสมมุตินะ สมมุติว่าแมนซิตี้ชนะแมนยูนะครับก็ซิตี้จะมียี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับยี่สิบเอ็ดคะแนนบวกหกเท่ากับเลสเตอร์แต่ต้องรอดูผลการแข่งขันของอาอาจจะแซงเลสเตอร์ซิตี้ชั่วคราวลูกในกรณีที่ ประตูลูกได้เสียดีกว่านะครับก็น่าจะขึ้นอันดับสี่ได้ถ้าชนะแมนยูในคืนนี้นะครับก็เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแข่งวันอาทิตย์หรือเปล่าน่าจะแข่งวันอาทิตย์ นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ทีนี้นะครับผมจะพูดนะครับการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับคำทำนายผลความพร้อมล่าสุดนักเตะบาดเจ็บแทบทุกอย่างนะครับเริ่มต้นจากการ line up ก่อนนะครับก็ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวดีของแมนซิตี้ก่อนการแข่งขันนะครับก็คือกุนเนี่ย ลงมายิงประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วนะครับในนัดนี้เนี่ยเป๊ปออกตัวไว้ว่าอาจจะไม่ส่งกุลลงสนามแต่แรกนะครับแต่ลงมายิงประตูอย่างนี้แสดงว่าความกระหายเนี่ยการในการยิงประตูของกุลเนี่ยแน่นอนครับเขาต้องอยากลงสนามแน่นอนนะครับ เรามาดู line up กันนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเอเดสันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นดิอาสกับสโตนนะครับ แบ็คขวาเป็นวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นเมนดี้นะครับ คู่กลางนะครับเฟอร์นันดินโญ่นะครับก็จับคู่กับโรดดี้นะครับ สามประสานแนวรุกจะเป็นสเตอร์ริงเดบรอยแล้วก็ริยัตมาเลสนะครับกองหน้าหน้าเป้าอาจจะเป็นกาเบรียลเฮซุสก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นกุลทีหลังนะครับก็อาจจะตรงตามที่เป๊ปคาดการไว้ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ ทีนี้ในส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะทำข่าวแมนยูนะแต่เรามาดูของคู่แข่งกันหน่อยนะครับคู่แข่งแมนยูนะครับ line up น่าจะเป็นประมาณนี้ ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับลินเดเลฟนะครับแบ็คขวาเป็นบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นอเล็กเทเรสครับคู่กลางเป็นเฟรดกับแม็กโทมิเน่นะครับพ็อกบาอาจจะต้องนั่งนะครับเพราะว่า ไปพูดถึงสโมสรไม่ดีครับแล้วก็เป็นบูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับมาตาแล้วก็แรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นกรีนวูดนะครับถึงแม้ว่าเอดิสันคาวานี่จะกลับมานะครับพร้อมกับอองโตนี่มาเซียลนะครับแต่กรีนวูดยิงประตูในเอ๊ะเดี๋ยวนัดล่าสุดเหมือนจะกรีนวูดเอ๊ะก่อนหน้านั้นกรีนวูดยิงได้เนาะ นัดนี้โซชาอาจจะได้อาจจะให้โอกาสกรีนวูดเนี่ย ยืนเป็นหน้าเป้าไปก่อนนะครับเรารอดูกันนะ line up ต่างประเทศเนี่ยพูดไว้ประมาณนี้เลยนะครับก็ทีนี้มาดูมาดูนะครับ เรื่องราวของแมนซิตี้ การทำนายผลด้วยนะ ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับผมพูดรวมๆสั้นๆว่าแมนซิตี้มีความพร้อมมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตรงที่ว่าสภาพทีมโดยรวมเนี่ยนักเตะหลักแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องเช็คอาการของอองโตนี่มาเซียลและเอดิสันคาวานี่คือมันจุดจุดเปลี่ยนจุดต่างมันอยู่ตรงที่ว่าหายเจ็บไงแต่แมนซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะลงสนามเลยนะครับมันเลยเป็นข้อแตกต่างแบบต่างกันมาก เป๊ปพูดก่อนหน้านี้แล้วนะว่าเขาเน้นมากนะครับในเกมที่จะเจอกับใครก็ตามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเน้นทุกเกม ฟอร์มล่าสุดหกนัดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ชนะสาม และสามนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ชนะแพ้ ไม่ดีนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ย ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แพ้ครั้งแรก ชนะรวดมาเสมอครั้งเดียวนะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมมันน่ากลัว ซิตี้เนี่ยจะเย่าจะเยือนก็ชนะหมดนะครับฉะนั้นในเกมนี้นะครับพอพ็อกบาเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญเลยว่าจะส่งเขาลงสนามหรือไม่ เพราะว่ามันมีเรื่องราวอยู่นะครับในขณะที่ซิตี้อ่ะ ไม่มีเรื่องราวอะไรเลยแผงกลางก็พร้อม เขาเรียกว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของซิตี้ในเวลานี้เนี่ยกับความประสบการณ์ที่ต้องการประสบความสำเร็จเนี่ย หยุดยากใช้คำนี้นะครับก็ รอดูกันนะครับการทำนายผลของสำนักข่าวต่างประเทศ หลายท่านรอฟังอยู่นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสองนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับนี่คือการทำนายผลทั้งหมดนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าประเด็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ การจัดทีมยอดเยี่ยมจัดยังไงดีนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสองทีมนี้ มีนักเตะระดับโลกทั้งทีมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเอานักเตะระดับโลกสองทีมมารวมกัน จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันนะครับเราไม่เอา ดี เค อาร์ นะ ลาปอตจับคู่กับดิอาสเป็นคู่เซนเตอร์นะครับ เทเลสแบ็กซ้ายวอลเกอร์แบ็กขวา โรดดี้ holding ball นะครับ เฟอร์นันเดสกับเดบรอยเป็น playmaker โอ้โหอยากได้คู่นี้จังเลย มาเลสสเตอริงและกุลคือสามตัวรุกระดับสุดยอดนะครับอันนี้คือกรณีที่เอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้มา mix ทีมกันระดับโลกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ปกาดิโอลากันนะครับวันนี้เป๊ปเนี่ยน่าจะมีความสุขนะ กับการที่กุลเนี่ยกลับมายิงประตูในเกมที่เอาชนะโอลิมปิกมาเซได้สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ก่อนเกมการแข่งขันนี่เดี๋ยวผมผมตัดข่าวไปเลยนะว่าเขาบอกแล้วครับเป๊ปบอกว่าจะไม่ส่งกุล ลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป๊ปนะครับหลังจากที่กุลเนี่ยยิงไปได้หนึ่งประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ เป๊ปมีความสุขมากเป๊ปเคยบอกไปแล้วนะครับว่าการใช้กุลในการลงสนามเนี่ยต้องใช้ในเกมที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ กุลคือจุดเปลี่ยนสำคัญของแมนซิตี้ และก็คือคนสำคัญที่จะต้องพาแมนซิตี้ประสบความสำเร็จนะครับ แน่นอนครับการประคบประหงมกุลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอายุของกุลเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เป๊ปพูดไว้นะ การฟื้นตัวของเขานะครับมันมีผลกระทบต่อการจัดโปรแกรมให้เขาลงสนามนะครับฉะนั้น เกมที่ไม่เสี่ยง เป๊ปจะไม่ให้กุลลงสนามเลยนะครับก็แจ้งให้ทราบสั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความเห็นของเป๊ปกันนะครับก็ในช่วงของเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เปิดเอาชนะมาเซย์สามประตูต่อศูนย์นะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าความสำคัญของเกมการแข่งขันเนี่ยเป๊ปบอกเลยว่าทุกเกมคือเกมสำคัญจริงๆนะครับในเกมที่ชนะมาเซ สามศูนย์ นะครับเป๊ปใช้ผู้เล่นสำรองผสมกับผู้เล่นหลักบ้าง ความสำคัญของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สุดสำคัญนะเพราะว่าหนึ่งนัดถ้าชนะได้เงิน สองจุดสี่ ล้านปอนด์ แต่ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับจะแตกต่างกันไปเพราะว่าเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเกมสำคัญเหมือนกันนะครับเป๊ปยังบอกอีกนะครับว่า เกมทุกเกมมีความหมายต่อทีมนะครับ ซิตี้เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับซิตี้จะต้องลงแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับก็เป๊ปก็บอกนะครับว่าการที่เขาเนี่ยให้กุลลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นการเรียกเรียกความฟิตของกุลนะแล้วก็แต่เกมการแข่งขันกับแมนยูเนี่ยก็จะไม่ได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็ถือว่าเนี่ยนะครับเกมเกมการแข่งขันมันมีอยู่แต่ชัยชนะเนี่ยก็อยู่เหนือสิ่งอื่นใดเหมือนกันนะครับก็สรุปนะครับเน้นทุกเกมที่ลงสนามตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบรนาโดซิวากันนะครับเรื่องราวของเบรนาโดซิวาเนี่ยได้พูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเวลานี้นะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับในฐานะที่เป็นแชมป์ของกลุ่มนะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่า สิบหก คะแนนนะครับเป็น สิบหก คะแนนที่ยอดเยี่ยมของแมนซิตี้อย่างแท้จริงนะครับก็ถือว่า คือเอาตรงๆเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ผู้เล่นในทีมเนี่ยเชื่อมั่นว่า ทีมของเราเนี่ยดีพอที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับเราก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพลาดเกมสำคัญในช่วงเวลาสองเวลาสุดท้ายแต่ในท้ายที่สุดนะครับในปีนี้เราหวังว่าเราจะกลับมาเพื่อคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราตามหากันอยู่ให้ได้ในปีนี้นะครับก็เป็นคำพูดของเบร์นาโดซิลวาตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพูดแล้วก็ต้องพูดให้หมดนะครับก็จะจับสลากนะครับในวันจันทร์นะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาของประเทศไทยนะครับ สิบแปด หกโมงเย็น หกโมงเย็นประมาณนี้การจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเริ่มจับขึ้นนะครับทีนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าทีมจากอังกฤษอ่ะมีโอกาสเจอทีมไหนบ้าง ทีมจากอังกฤษเข้ารอบมาสามทีมในรอบสิบหกทีมนี้นะครับทีมจากที่มาจากประเทศเดียวกันจะไม่ได้เจอกันนะครับก็มันมีเกมเล่นด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมกดละกดสุ่มอะ จับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูลิงก์นะให้ดูลิงก์แล้วท่านก็ลองเข้าไป refresh แล้วลองจับสลากเองเลยว่ารอบสิบหกทีมท่านจะได้ทีมไหนนะแต่ผมจะขึ้นในส่วนของผมนะเพราะว่าผมลองจับมาแล้วแหละไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับก็ ในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับสิบหกทีมเนี่ยสามทีมจากอังกฤษเนี่ยจะเจอกับทีมไหนบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นสโมสรบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาในยุคนี้เนี่ยแตกต่างไปจากเดิมนะครับบาร์ซ่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเหมือนเดิมละเพราะว่านักเตะผู้เล่นหลักหลายๆคนเจ็บนะครับ ทีมที่สองน่าจับตามองแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมที่ปราบลิเวอร์พูลในเมื่อปีที่แล้วไปนะครับทีมที่สามไลซิกนะครับไลซิกนี่ก็มาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมที่สี่แอตแลนตานะครับทีมนี้นี่มีอามัดทาเร่เอ่ออามัดทาเร่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะที่จะย้ายในเดือนมกราคมอ่ะรอ work permit ด้วยนะครับแอตแลนตาก็เข้ารอบนะ และอีกทีหนึ่งทีมทีมของอเล็กเทเลสก็คือปอโต้นะครับปอโต้ก็เข้ารอบเหมือนกันแล้วก็เป็นโบรุเซียมึนเช่นกาดบักนะครับทีมนี้นี่โอ้โหสุดยอดนะแล้วก็เป็นเซบีย่าเซบีย่าที่มีโอกาสจะเจอกับสามทีมในอังกฤษแล้วก็ลาซิโอนะครับซาวิกอยู่ทีมนี้นะครับนี่แหละ ทีมที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีอ่ะ จะต้องเจอทีมใดทีมหนึ่งแน่นอนนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับทุกเรื่องเลยนะ ทีมยูฟ่าทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับถึงแม้ว่าไม่มีผู้เล่นของแมนซิตี้ติดนะครับคือเขาใช้คำว่าหมุนเวียนกันไปนะครับตามภาพนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นบุฟฟอนนะครับสามเซนเตอร์เป็นเฮอร์มาเฮอร์มาโซของแอตเลติโกมาดริดนะครับ โปปอฟจากไดนาโมเคียฟแล้วก็ซูนะครับ จากบาเยิร์นมิวนิก วิงแบ็กเป็นมาลูคัสวัตเกสนะครับแล้วก็เป็นแองเจลิโนของแมนซิตี้ที่ยิงประตูเด็กที่ยืมจากแมนซิตี้นะครับอดีตกองหน้าของแมนซิตี้ด้วยแล้วก็เป็น อาตาโวอาตาวิโอนะครับของปอร์โตแล้วก็จับคู่กับอาตอเรสนะครับของเซบีย่าสามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้แล้วก็เบนเซม่านะครับอันนี้ก็เป็นทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ทีนี้การจับสลากเมื่อกี้นะครับผมพูดไปแล้วนะจะจับสลากในวันจันทร์นะครับทีนี้มันมีโปรแกรม โปรแกรมจับสลากนะครับ draw ลองเข้าไปในในลองพิมพ์ไปใน ยู อาร์ แอล นะ draw dot i i n k e r dot one นะครับ draw inker dot one นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเห็น ทีมจากที่อยู่ในโถหนึ่งกับโถสองนะครับทีมจากอังกฤษเนี่ยสามทีมอยู่ในโถหนึ่งนะครับโถหนึ่งมีทีมไหนบ้างมีบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดนะครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็โถหนึ่งจะเจอกับโถสองอ่ะนะครับก็ผมลองจับของในส่วนของผมนะผมขออนุญาตเอาในส่วนของผมขึ้นนี่ฮะ ตามภาพ ผมลองสุ่มนะครับลองสุ่มทุกคนสุ่มได้หมดนะไป refresh ลองเล่นกัน ผมสุ่มได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักเออลาซิโอเจอเรอัลมาดริด เซบีย่าเจอแมนซิตี้อ่า เซบีย่าเจอแมนซิตี้นะ แอตแลนตานะครับจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็เป็นปอร์โตเจอกับดอร์ทมุนด์แอตเลติโกมาดริดนะครับเจอกับเชลซีไลซิกเจอกับยูเวนตุสนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกอันนี้ในส่วนของผมทำเองนะเดี๋ยวท่านลองไปเล่นดูเองนะครับ draw dot i inker dot one นะครับเข้ามาปุ๊บจะเป็นโถยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างนี้แหละนะครับลองมาเล่นกันนะครับก็ตามนี้ครับผมผมเอาภาพลิงก์ขึ้นไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่กันนะครับเรื่องราวของเมสซี่เนี่ยผมว่าจะเป็นประเด็นปิดละนะครับก็มันจะมีอยู่สองเรื่องสำคัญเรื่องราวของเมสซี่นะครับก็จะวันนี้ประธานที่ชื่อว่าจอร์ดี้ฟอเรนะครับผู้ท้าชิงนะครับประธานบาร์เซโลนานะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจำได้เลยนะจอร์ดี้ฟอเรเนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้เมสซี่อยู่หรอกนะครับแต่ตอนนี้กลับคำพูดแล้วล่ะนะครับจอร์ดี้ฟอเรนะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า หลังจากที่เบอร์เตมิลเนี่ยออกไปนะครับผมเองเนี่ยก็ได้พยายามที่จะจะรับรู้ปัญหาของบาร์เซโลนานะครับ ปัญหาของบาร์เซโลนาคือเลโอเนลเมสซี่หนึ่งอย่างแล้วก็ค่าเหนื่อยหนึ่งอย่างสำคัญเลยสองเรื่องนี้นะครับเมสซี่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของเรานะครับและผมต้องการที่เขาเนี่ยอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาต่อไปนะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้นโยบายเปลี่ยนใหม่แล้วเขาจะรั้งเมสซี่นะครับให้เป็น อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไอดอลของสโมสรน่ะผมใช้คำนี้เลยนะเป็นทุกอย่างของสโมสรในเรื่องของการเป็นแบบอย่างนะครับก็ สิ่งที่ต้องปรับลดลงไปชั่วคราวคือค่าเหนื่อยของเมสซี่ครับ จอร์ดี้เฟอร์เรได้บอกนะครับว่าค่าเหนื่อยเป็นอุปสรรคสำคัญของเมสซี่ด้วยเช่นกันเพราะว่าภายใต้ที่แฟนบอลไม่ได้เข้าสนามนะครับ มันไม่สามารถที่จ่ายค่าเหนื่อยระดับนั้นให้กับเมสซี่ได้อีกแล้วนะครับแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนชั่วคราว เมื่อใดก็ตามนะครับถ้าคนดูกลับมาเข้าสนามอีกครั้งนะครับค่าเหนื่อยของเมสซี่ก็จะถูกปรับ ให้มันดีกว่าเดิมประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของจอร์ดี้ อะไรนะจอร์ดี้เฟเรนะครับผู้ท้าชิงคนแรก ส่วนคนที่สอง คนที่สองใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผู้สมัครคนที่สองก็คือวิกเตอร์ฟอนต์อ่าคนนี้ก็ไม่สนับสนุนให้เมสซี่อยู่ต่อผมจำได้นะ วิกเตอร์ฟอนต์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะครับก็ได้บอกว่าเขาจะให้เมสซี่อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือในตอนนี้เองเนี่ยโครงการที่จะให้เมสซี่อยู่ในระยะยาวเนี่ยแล้วก็ให้เมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนาหลังที่จะเลิกเล่นเนี่ยก็เป็นโครงการที่ผมจะชูนะครับลิโอเนลเมสซี่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาของอันดับหนึ่งของโลกนี่ครับเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกลองนึกดูสิว่าทำไมบาร์เซโลนาต้องมีเมสซี่อยู่ในทีม สิ่งที่ผมยอมรับก็คือเมสซี่กับผมไม่ได้เคยได้คุยสัญญากันเลยก็คุณยังไม่ได้เป็นประธานนะจะมาคุยได้ยังไงนะครับก็แน่นอนครับเขายกตัวอย่างโครงการที่เขาออกแบบไว้นะลองฟังโครงการของ วิกเตอร์ฟอนต์ดูนะครับ วิกเตอร์ฟอนต์เนี่ยจะดึงซาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยมาเป็นทีมงานในการเขียนโครงการในการทำโครงการโครงการหนึ่งอ่ะที่ทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยกลายเป็นยักษ์ใหญ่ของทีมนะครับอ่ะทำไมทำไมผมต้องพูดเรื่องราวของเมสซี่ให้จบนะครับและเขาจะดึงเมสซี่เนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานกับซาบี้เฮอร์นันเดสนะครับนี่แหละสิ่งที่บาร์เซโลนาเตรียมไว้ให้กับเมสซี่นะครับฉะนั้นแต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าแมนซิตี้เนี่ยก็จะเซ็นสัญญากับเมสซี่เหมือนเดิมนะครับ เมสซี่เป็นแฟนบาร์เซโลนาเขารักบาร์เซโลนาเหมือนกับเราทุกคนรักนี่แหละนะครับ เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีนะครับและผมก็มั่นใจว่า ความจงรักภักดีและความรักของสโมสรจะทำให้เมสซี่อยู่กับเราต่อไปนะครับก็ผมเอาสั้นๆพอแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องราวของเมสซี่ กับการที่จะให้อยู่สโมสรต่อฉะนั้นเอาตรงๆเลยเนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะต้อง มีข้อเสนอที่ดีกว่าแต่ผมเชื่อว่านะ สิ่งที่เมสซี่พูดไปแล้วอะเขาจะทำเสมอแหละก็คืออาจจะไม่อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนั่นเองนะครับรอดูกันแต่ผมเชื่อว่านะซิตี้มีโอกาสเซ็นเมสซี่แน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้านี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอต่อได้เลยนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความพร้อมล่าสุดของทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวจัดให้ตามลำดับตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ